ม Deadside กันอีกรอบแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้างบ้านลอยง่ายๆ คนอื่นมันจะบั๊กเข้าบ้านเราไม่ได้ครับ เกมมันยังไม่พัฒนา ตอนนี้มันยังบั๊กเข้าบ้านกันได้ครับ นี่เป็นบ้านลอยที่ผมจะจะมาสอนวิธีการสร้างง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ แต่สิ่งสำคัญเหมือนเดิมครับ ต้องมีขวานครับ เลื่อย ค้อน ตะปูครับ สิ่งที่เราต้องมี ก็ที่ผมจะแนะนำก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันครับ ใครที่ยังไม่รู้จักวิธีสร้างพวกอุปกรณ์เหล่านี้ก็ไปดู อี พี หนึ่งได้ครับ คลิปแรกนะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีนี่ก่อน แลนแคมครับ จองพื้นที่บ้านนะครับ นี่ แดงคือไม่ได้ เขียวก็ได้นะครับ เหมือนเดิมง่ายๆ หาพื้นที่ทำเลดีๆเลยครับ ส่วนผมขอตรงที่มีต้นไม้แล้วกัน ต่อไปก็เป็นพื้นบ้านใหญ่นะครับ นี่ ผมจะบอก อ่า บิ๊กธรรมดาเนี่ย คือมันใส่ประตูเล็กนะครับ นี่คือใส่ประตูเล็กแบบ แบบประตูนี้ นี่ ใครอยากได้พื้นใหญ่แต่ประตูเล็กก็คาวันนี้มาครับ อันนี้คือประตูใหญ่ครับ หนึ่งโอเพ่น เป็นประตูใหญ่ประตูนี้นะครับ นี่ ก็ไล่มาเลยครับ สองประตู สี่ประตู แล้วเราจะคราฟครับ ของใช้เท่ากันนะครับ ของใช้เท่ากันเลย ส่วนผมเลือกเป็นสี่ประตูนะ เพราะมันใช้ของเท่ากันครับ แล้วผมข้างล่างผมจะปล่อยให้โล่งด้วยไง เหมือนเดิมครับ หมุนซ้ายขวา ต่ำสูงขึ้นก็แท็บคลิกซ้ายขวาเหมือนกันครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะ นี่เลย ถ้าเราได้ที่ก็วางเลยครับ เราก็จะได้พื้นสูงประมาณนี้ครับ ต่อไปที่เราจะทำคือบันไดนะครับ นี่เลย บันไดก็คราฟในเมนูเบสนี่แหละครับ ผมจะขอปีนขึ้นบ้านก่อนแล้วกันครับ สิ่งที่เราต้องมีก็นี่นะครับ ก็หลังคาบ้านครับที่พูดกันง่ายๆ เด็ก วางเลยนะครับ นี่เลย ประตูนะครับ <coughs> แต่อย่างแรกเราต้องมีฐานก่อนนะ เป็นฐานเล็ก นี่เลย ฐานเล็กครับ ฐานเล็กสี่ฐานนะครับ วางข้างบนแบบนี้เลย นี่เลย ใครสงสัยอะไรสามารถถามได้นะครับ นี่เลยทำแบบบ้านลอยก่อนครับ เพราะผมเห็นคนจีนในคลิปอะมันสามารถบักเข้าบ้านได้ครับ ถ้าใต้ถุนล่างอะมันไม่สูงพอหรือต่ำ มันบักเข้าบ้านได้ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าจะเอาประตูไว้ฝั่งไหน ใส่กำแพงครับ เหมือนเดิมครับ ใส่เรื่อยๆไปเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือบังเกอร์นะครับ พอดีผมหาทรายมาได้ ผมก็คราฟบังเกอร์ใส่เหมือนกัน จะได้ดูสวยๆครับ นี่เลย บังเกอร์ก็คราฟได้เมนู base ครับ ล่างสุดนี่ครับ ใช้ทรายห้านะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ แป๊บหนึ่งครับผมขอมาเอาของต่อก่อน นี่นะครับ เริ่มแรกก็ไม่ได้ยากครับ ง่ายๆ ฐานเล็กแล้วจะใครก็ได้นะครับ จะวางก็ได้ไม่วางก็ได้ครับ ใส่ต่อเลยครับ เหมือนเดิมครับ แท็บคลิกซ้ายเลื่อนขึ้นครับ แท็บคลิกขวาเลื่อนลง ถ้าไปกดแท็บคลิกซ้ายขวาก็จะเป็นการ สไลด์เหมือนกันครับ ซอยประตูก็ได้นะครับ อนาคต บ้านก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อืม ขอปิดตายทั้งหมดเลยแล้วกันครับ เพราะผมสามารถรื้อถอนออกมาได้อยู่ บ้านก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมสามารถตัดต้นไม้ในบ้านได้ด้วยนะ เห็นปะ โดยที่ผมไม่ต้องออกจากบ้านครับ ครับต่อได้ด้วย แต่เราต้องหาทำเลบ้านวางดีๆเอาครับ กล่องแล้วก็แล้วแต่เราจะจัดเรียงนะครับ นี่คือกล่องใหญ่นะครับ อ่า นี่กล่องใหญ่ นี่กล่องเล็กครับ บ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านสามารถวางกล่องใหญ่ได้สามกล่องนะครับ กล่องนี้ได้สามกล่อง แล้วก็กล่องเล็กได้สามกล่อง กล่องใหญ่ก็นี่เลยครับ นี่นะ นี่ก็ประมาณคร่าวๆครับในการสร้างบ้านลอยนะครับ ยกฐานขึ้น การพวกคนจีนหรืออะไรมาปีนขึ้นบ้านเราได้ครับ นี่ก็ยกออกเลยครับ กด G นะครับ รื้อถอนบ้าน นี่มันก็จะบักเข้าบ้านเราไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้ามันพื้นต่ำสามารถบักเข้าได้ครับ แก้กันได้ง่ายๆครับ อ่า ส่วนตรงนี้ เอานี่มาวางก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เอาบังเกอร์มาวางครับ บังเกอร์ทรายแบบนี้ก็ได้ หรือยังไงก็ได้ครับ แบบขึ้นบ้านมาจะได้ไม่โดนยิงก็ได้นะ แล้วจะเราจะออกแบบต่อไปเลยครับ นี่นะครับ บ้านที่ผมจะออกแบบให้ นี่คือบ้านลอยนะครับ สร้างกันได้ง่ายๆครับ มีต้นไม้ในบ้านก็จะยิ่งดีครับ แต่ก็ต้องหาทำเลอีกแบบหนึ่งครับ นี่นะครับ มีอะไรสอบถามไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ